โอ้โห
ลงเหมืองก่อนโอเคแป๊บนึง
โอเค
ลงเหมือง
เราขุดเลาะซ้ายหน่อยแล้วกัน
เหมึงงง
ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เราก็ได้นั่งมองยิงกับซอมบี้อยู่
อืม
แล้วก็เดินโยเย
อืม
อ้าวอ้าวอ้าวเห็ดหมุนขาได้เอ้า
อ๋อ ๆ มีไปหมดตอนนี้ <chuckles>
เสาหลักเห็ด
อืม
กับขาที่
ได้ยินเสียง Skeleton แถวนี้ว่ะ นี่ ๆ ๆ ๆ
เหมือนกัน
ไอ้ได้
ได้ยินเหมือนกันนะ อยู่ในถ้ำไม่ได้ยินเลยนะ
ผมไม่เรียกมันหรอกว่า skeleton ผมเรียกมันว่าไอ้กองแก๊ง
แต่พี่ได้ยินอะพี่ได้ยิน อือฮึ น้าผี น้าผี
น้า
นับ
กองแก๊ง
ผีน้าผี
อือฮึ
น้าผี
เนี่ย ได้ยินจริง ๆ นะ น่าจะมี dungeon แถวๆเนี้ย
ไอ้เหี้ย ตากผ้าตั้งนานผ้าลมพัดปลิวหมดเลยแม่
อา ส่วนตอนนี้นะครับ พี่เต้ยเรายัง <chuckles> ทำการตากผ้า
เขาเรียกว่าพ่อบ้านที่ดี
อืม พ่อบ้านที่ดี
อันนี้อันนี้ที่ตากไป
เฮ้ยพี่พี่เจอ พี่เจอหินที่แบบคล้าย ๆ ไอ้ที่แบบเป็นคริสตัลอะ ไอ้หินนั้นน่ะ
หิน
ไอ้
เออไอหินนั่นน่ะไอหินไหนอุ๊ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ที่ไหนพี่
ไม่รู้จักชื่อ พี่ลงมาแล้วเนี่ย มืดมากเลยไม่มี
เย็ดแค่
เอ้ย
torch ด้วยอะประเด็น
ไม่คนละรูกันนะเนี่ยผมว่า
หืม
เนี่ยที่พี่ลง พี่ลงมาอีกอะ ลงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ลงกันคนละรูแน่ๆเหล็กนี่หว่าชิบหายทำไมกู
ใช่ๆน่าจะใช่ เฮ้ย เดี๋ยว
ผม
เอ่อ มี
โอ้โห
โอเค ทำโต๊ะคราฟต์หน่อย
เอ้ย
แล้วก็
อุ๊ยโต๊ะสุภาพ
อยู่ใกล้ผม
หาที่วางแป๊บ โต๊ะ โต๊ะคราฟต์
ครับ
มุกนี้ยังเล่นได้โอ้ย
โอเค ก็หินจะ
เรียบร้อย เฮ้ยผมได้ยินเสียงน้ำไหมพี่อยู่เสียงน้ำ
โอเค อยู่อยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย <chuckles> มันอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
ใช่มันคือเสียงน้ำ
เฮ้ย แต่ตอนนี้หิว
โอ้
ผมมาแต่
ใครเขาเปิดโทรโข่งกูได้ยินเสียงเกมสะท้อนเนี่ย
ข้าวมากอะเช้าเช้ายังข้างบนอะ เอาแล้ว
มึงเปิดโทรโข่งไปเล่นไปไงวะ
แต่พี่ไม่เปิดโทรโข่งนะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้เปิดโอ้ดียังเก็บแมปมาได้ ยังมียังมีแผนที่ติดตัวมา
แต่ที่ไม่ได้ติด
ไม่มีตาย
โอเค ดี ๆ ๆ ถ้าน้องถ้าน้อง
ติดอยู่กับ
ๆ ถามว่าทำไมพวกพี่ถึง เอ่อ ปลด ปลดตัวมาแล้วทำไมถึงมีบ้านกันล่ะ เออ อยากจะบอกว่าเกิดมาปุ๊บเราเจอพี่บิ๊กนะครับไล่ตบ
แอบไล่
<chuckles> คือมันตีเราแค่
สอง
สอง ทีก็สลบไสลแล้วอะ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้เปิดอะไรเลย
โอเค เฮ้ยก่อน
หูผัก
ไอไอบิ๊กไอไอบิ๊กนี่ใช่บิ๊กซีที่คาโรตัสปะ
ตอนตอน
บิ๊กซีบิ๊กซีไปซื้อ
เออไม่ ๆ <chuckles>
แต่เขาไม่ได้จ่าย
อยู่แหละ
เฮ้ย ก่อน ก่อนที่จะมาอัดเนี่ย พี่ไปเจอต้นไม้อะไรแปลก ๆ อะ ข้างนอกบ้านอะ ไปด้วยกันไหม?
ไหนอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
ต้นไม้ไหนพี่
นี่เนี่ยต้องไปทางเนี้ย
เทพมากลัว
อุ๊ย แต่หิวข้าวมากตอนเนี้ย มีใครมีข้าวกินบ้าง?
มันอยู่เหมือนกันพี่
เอามาแล้วเดี๋ยวผมเข้ามาม่าให้เนี่ย
มันจะต้อง
<laughs> ไม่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 ถึงในเกมไม่ถึงในเกม
ไหนครับมา ตั้งแต่ไหนครับมา
เฮ้ยสิ่งก่อสร้างอะไรอ่ะเฮ้ย
อืม มันเป็นเป็นแบบเป็น mod สุ่มเกิดบ้านอ่ะเออ
หิน
งานชอบ
เออ ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะในบ้านอ่ะต้องล่าสัตว์แล้วอ่ะคือประเด็นเราเล่นในโหมด
ไม่เห็นมีอะไร
hardcore ครับท่านผู้ชมแล้วมันหิวง่ายมากตอนเนี้ย หาอะไรกินแล้วอ่ะประเด็น
ไม่เป็นไรหรอกพี่เปิดสูตรเลยสูตรก๋วยเตี๋ยว
เออใจเย็น
สุดติดหินสุด
จ๊อบจ๊อบจ๊อบไปกับพี่ไหมจ๊อบไปกับพี่ไหม
อยู่ไหน
ไปเลยไป
อ๋อ
เนี่ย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 ไปไปไป
ลงเหมือง
ไม่ลงเหมืองนะคือเราจะออกไปสำรวจข้างนอกก่อนประเด็นไหนก่อนที่จะมาอัดพี่เจออะไรแปลกๆนะครับนอกบ้านตรงมาทางนี้เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็เจอ
เยอะมาก ต้องพาเด็กไปดูครับเยอะมากเลย
ใช่ใช่ มีใครแหลกเหมือนพี่ไหม
โดน
ไม่แหลก
มัน
ไม่แหลก
พี่ผม
ดูแบบ แหลกๆหน่วงๆนะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมต้นไม้เหลืองๆทางนู้นน่ะบ้านคนเปล่าวะ
ทางซ้ายพี่นอนข้างหลัง
ใช่
ฮะ เฮ้ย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  อย่านะ
อะไรอะไรอะไร เจออะไรกัน
creeper โอเหม็นเรียบร้อย เก็บดินสิครับ
โอ้
จะได้ไปปลูกผักในบ้าน
ผมเกือบกลายเป็นศพไปแล้วนะ
เออเกือบกลายเป็นโกโก้คันแล้วเมื่อกี้
ปุ๋ยชีวภาพแล้วมึง
เออไปไปไปต่อไปต่อ
ในสายตาผมคือ
ประเด็นคือเขาบอกว่ามันมีต้นต้นกล้วยกับต้นเอ้ย
มี
เอ้ยน้ำผึ้งเหรอวะ
อุ้ย
อุ้ยรังผึ้ง
ทำแล้ว
เฮ้ย
รังผึ้ง
เฮ้ย
น้ำ
ไอ้เชี่ยรังผึ้ง
ทำไข่
อุ้ยรังรังใหญ่ด้วยประเด็น
เข้าไปอยู่ได้พี่เข้าไปอยู่ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้อะ
เข้าไปอยู่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยเราขุดกลับบ้านหน่อยแล้วกันหวังว่าผึ้งจะไม่ว่าเรานะ
เอา
กลัวเจอทำ
ตูดเข้า เดี๋ยวกูเอาหูฟังถูเขาตายอะไรเงี้ย
เจอทำน้ำแล้ว
โอเค
เจอทำน้ำแล้ว
ไอ้อ่ะ เอาเอาดอกไม้ดอกไม้ อาจารย์เอ๋ว่าไงตัวเองไม่กัดเขานะ
แต่
อืม
อย่านะอย่านะอย่าที่เล่นนะตัวเอง
ไม่กัด
อย่านะอย่านะ โอ้ยพี่เอาอันนี้ตีแล้วมันได้น้ำผึ้งไหมวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแม่งเด็กด่าอีก เออ งั้นให้จ๊อบตีไปก่อนนะพี่ล่าสัตว์ทางนี้ก่อน สัตว์ไม่ค่อยเกิดเลยว่ะ
เราต้องลงควันมันก่อน
จิ๊บะ
ต้องสโมกกิ้ง
พึ่ง ผม ผมไปตีโดนนางบึ้ง
อ่าเรียบร้อยครับโดนผึ้งแดกเขาให้
เอาชิบหาย เอา
ก่อนจะแดกน้ำผึ้ง <laughs> ให้ผึ้งโดนแดกก่อนไหม ให้ผึ้งแดกก่อนไหมครับ
โดนพึ่งแดก
เขาขอโทษเขาผิดไปแล้วอย่าทำเขาเลย
อืม
เจอ
เขาไม่ได้
อุ้ย
แดกน้ำผึ้งโดนผึ้งแดก
ใต้น้
จ๊อบจ๊อบจ๊อบไอ้หลังผ่านหลังต้นไม้มาหน่อยอ่ะแล้วเราจะเจออะไรสักอย่างอ่ะอุ้ยเหี้ยมันรังสลามนี่หว่า
ครับ
ำใช่เหรอ
ผมวิ่งหนีผม
ล้าง
ผ่านมาหน่อยอ่ะ
อาหารก็หิว
คือคือวิ่งวิ่งวิ่งจากต้นไม้ไอ้รังผึ้งมาแล้วก็วิ่งผ่านมาอีกหน่อยอ่ะมันจะเป็นแบบยังไงอ่ะเป็น คล้ายๆอุโมงค์ถ้ำอ่ะ
วัด
เราไม่เคยรู้จัก
เอาดี
ไม่ไม่ต่อยกันเนาะเราไม่เคยรู้จักกันเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
บายบาย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยหมาแดกหมาแดกได้ไหมเนี่ยเหี้ยหิวข้าวมากตอนเนี้ย
ใจเย็น
กินหมา
อยากกินหมาเนี่ย
ทำไมด้วย
มันมีมันมีแต่หมาป่าจริงๆนะ
คนแดกหมา
เอออร่อยดีหมาเหัดเคยเห็นเหรอ
เหี้ย เอออร่อยเหมือนเอออร่อยเหมือนเนื้อไก่อะเขาบอกผู้ใหญ่เขาบอกมาเนี่ย
เออ
ใช่เหรออืมใช่เหรอเนื้อหมานะ
<chuckles> เออ
ไม่เคยกินอ่ะ
เออเขาบอกว่าอร่อยเหมือนเนื้อไก่อะ
อันนั้นจระเข้เปล่า
ใช่แต่ไม่เคย
เออติดเหลืองไหมเนี่ยคลิปกู <chuckles> ติดเรทไหมเนี่ย
มีบ่อน้ำพุเลย บ่อน้ำ
เลดตาย
อืม
เอ้ยเราเราจะไป
อ้าว
ดำน้ำ
อะไรวะกินเนื้อแล้วเนื้อไม่หาย
ไอ้หมู ไอ้เชี่ยหมูหมากาไก่ไม่มีเลยว่ะแถวนี้
หน่วง
ไอ้เหี้ยกินได้เรื่อยๆเลยไอ้สัส
เนื้อแบบไร้
อ๋อ infinity <chuckles>
อินดี้
infinity
เนื้อชิ้นเดียวกินได้เรื่อยๆอะไรวะงง
อะไรครับเนี่ยเอ๊สัตว์ไม่มีแถวนี้เลยเหรอวะ
เนื้อ ไอสัตว์
ไม่เห็นเลย
โอ้ยถามถามจริงมันไม่มีเลยอะทุกคนไม่ไม่ไม่ก็เราต้องปลูกข้าวแล้วอะปลูกข้าวกินอะ
เออ
เออเมล็ดข้าวอยู่ไหนเมล็ดข้าวไหนปลูกเนี่ย
เออเฮ้ยเจอโอ้ยเหี้ยไม่เจอวัวนี่หว่าไม่เจอเลย
โดนซอมบี้
ในบ้านเป็นรู
เหมือนความรักของเรากับเธอเลยอะไม่เห็นจะเจอกันเลย
โอ้ยหิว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 มากตอนนี้
อ้าว มาริแสนดีไปไหนแล้วเมื่อกี้โอ้ไม่น่าเลย
อ่าชิบหายแล้วพี่จะตายในไม่ช้า
เออไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอกขนาดผมแค่ครึ่งหลอดครึ่งหัวใจแหละเออครึ่งหัวใจ
โอ้ย เออ ไม่ของพี่ตอนนี้ค่าหิวคือไม่มีเลยอะตอนเนี้ย
เกลเฮ้ยเฮ้ยเราแบบดิจิตอลดิจิตอลปับปับนี่
อุ้ย
ว้าย
มันแถวบ้านเราไม่มีข้าวกินจริงๆครับไม่ว่าไงครับ
พี่นนท์ พี่เคยอัดเคยอัด วีอาร์
เก ล
Chat ปะ
เกล
วี อาร์ Chat เหรอไม่อะ
ในมือถืออะให้ให้จานจานจ๊อบให้จานจ๊อบนำมีมีมีจานจ๊
วี อาร์ Chat ในมือถือเหรอ
เดี๋ยว
อบชอบเล่น
เหรอ
จานจ๊อบรู้เยอะเวียชัดมือถือ
เยอะ
เหรอ
จานจ๊อบรู้
โอ้ยเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
ด้วยด้วย ถามมามากกว่าพันปีแต่ไม่เคยติด
ต้องลองว่ะ
เพราะว่า เออ
ต้องลองต้องลองเอ้ยมีแต่จิ้งจอกอ่ะมีแต่หมาป่าแถวเนี้ย
พอรู้เยอะ
ก็จะถามนานนะ
คือมันไม่มีแกะไม่มีวัวเลยครับแถวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามไปเดี๋ยวเดินตามไปมีเป็นที่เดินตามไป
นี่ไง ไอคนที่เดินตามเนี่ยนะกินได้คนที่เดินตาม
โอ้ Jesus Christ boy
เฮ้ย หยอกวิน่ารักน่ารักสุดท้ายมึงก็แดกไม่ได้อยู่ดีเออ
จะแตกเนี่ย อ้าวอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยว
ใครอะไรอุดเฮ้ยจะตายแล้วพี่จะตายหน้าบ้านไม่นะ
อะไรวะ เอาชิบหายแล้ว
พี่นนท์
โอ้ราวตากผ้าเต็ม
ผมมีเบอร์รี่แต่ผมไม่รู้ทางกลับบ้านไปทางไหน
อ้าวชิบหายแล้วเก็บเก็บของเก็บของก่อนก่อนตายเก็บของก่อน
อ่าเดี๋ยวกูมาช่วย
ลืม
เห็นชื่อกูไหมเห็นชื่อกูไหม
ไม่เห็น ไม่เห็นหรือไม่ได้เปิดชื่อจำไม่ผิดน่าจะไม่ได้เปิดชื่อไว้
อ้าวไอ้เหี้ย เน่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 
อ้าว Jesus
เน่
เปิดไว้ดิปิดไว้ทำไม
กูเดิน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยเห็ดเห็ดเห็ดกินได้ป่าวะ
เห็ดปี
เดินรอบมึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เห็ดก่อนพี่
เดิน
โอ้เชิดเก็บกินเห็ดไม่ได้ต้องปลูกอะไรกินแล้วอ่ะจริงๆนะ
โอ้โห
ไม่ก็ต้องแดกเห็ดป้อมปืนเนี่ย
แต่พี่เปิด
<chuckles>
ไอพี่เบอร์รี่เนี่ยปลูกปลูกเบอร์รี่เนี่ยเบอร์รี่
กิน เออ
เร็วเข้าพี่จะตายแล้วพี่อยู่ในบ้าน
โอ้โหแค่มีเบอร์รี่คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเบอร์รี่
แต่กินไม่อิ่มนะ
เออ
อิ่ม แต่ต้องกินเยอะ
เฮ้ยแล้วมันใช้ใช้ตัดวะใช้กรรไกรเหรอ
ใช้มือตบเอาครับ
ใช้กรรไกรตัดเหรอหรือ
ใช้มือ ใช้มือจิ้มทีเดียวมันก็ได้แล้วเบอร์รี่ถ้าจะเก็บ
มือ
ไหนเบอร์รี่อ่ะไหนเบอร์รี่อ่ะของใครอยู่กับใคร
จะปลูกจะปลูก
อยู่กับผมผมมีเบอร์รี่
โอเคโอเค
สิบเจ็ดอัน
ไอ้จอมมีเบอร์รี่
โอ้ด่วนๆเลย หิวข้าว
โอ้ยเสื้อผ้าใครมันเยอะแยะจังวะ
เอ๊ะตอนนี้ มันแปลงเป็นน้ำผึ้งไม่ได้เหรอ มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
โอเค
ไร้ประโยชน์ <laughs> ไร้ประโยชน์อ่ะไอ้คนไร้ประโยชน์ มันไม่มีคุณ
อืม
แดก แดกก็แดกไม่ได้
อะไรคือเอารังผึ้งไปแปลเป็นผึ้ง
<laughs> อะไรแบบหวนคืนเหรอ
ใครก็สอนวะ
ทำจะเอาไอ้นั่นอ่ะบล็อกน้ำผึ้งไปแปลไอ้นั่นเป็นน้ำผึ้งอีกทีเพื่อเอามากินต่อ
เออ
<laughs>
วิวัฒนาการเหรอแบบจากจากจากน้ำผึ้งให้กลายเป็นผึ้งเหรอ
แต่ว่ามัน แล้วมันจะอิ่ม
<chuckles>
แปลจากน้ำผึ้งกลายเป็นผึ้ง
วิวัฒนาการ เออ
มหัศจรรย์ แล้วนี่คือดอกไม้อะไรอ่ะ
นี่มันส อืมแฟนซีซะจริง
ดูนี่ไปไหน
คือจะทำอะไรวะลืมแล้ว
มันคือดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ตั้งอยู่บนโลก
เฮ้ยเฮ้ยเอาดอกไม้มาติดไว้สวยสวย
เอ้ย เอาไว้ใช้ที่ขุดไหนขุดที่ขุดหินได้ไหม
อืม
อะไรนะ
ลาพีชอะ
พีที่คุณน่าจะได้
ไม่ได้ไม่ใช่เหรอต้องใช้ที่ขุดเหล็ก
กูเดินสำรวจ
ไม่รู้
ใช่
แล้วเนี่ย
นะกูเล่นกูเล่นเวอร์ชันชาวาแล้วใช้ที่ขุดมันขุดได้
กูไม่กล้าขุดแล้วนะ
ที่ขุดเหล็กเหล็กเชื่อกู เชื่อผู้ผู้เชี่ยวชาญดิ
ผู้เชี่ยวชาญ
เสี่ยวสาร
เออผู้เชี่ยวชาญ
เสี่ยวสารช็อตปากเลยยิบหายแม่ง
อืม
ช่วงนี้
มืดเลยนะ
ช่วงนี้ดูหนังจีนบ่อย มันต้องลงด้วยซาน
อะไรวะ
ต้อง
โอเค
ใช้ใช้ใช้
นำทางด้วย
ปลูกข้าวแล้วเดี๋ยวขณะที่ทุกคนทำของอะไรที่บ้านเดี๋ยวพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่ไปล่าสัตว์ดีกว่า
อ้าว
ถ้ามันมีให้ล่านะ <chuckles>
อะไรกินเลยพี่หาแล้วมากินเลยอยู่ตายแล้ว
มีแต่หมามีแต่หมาป่าเดี๋ยว
กินหมาได้ป่ะดราม่าไอ้กินหมา
เออ ไอ้ต้นเบอร์รี่นี่เราสามารถโอ้แม่งไม่ได้นี่หว่า
ปลูกได้ ปลูกได้นี่พี่
อ๋อแบบ
รสชาติเป็นไง
โอเคเอาเบอร์รี่ไปปลูกที่บ้านดีกว่า
โอ้ย
เผื่อแบบไม่มีจริง
เฮ้ยทำใต้น้ำเฮ้ยถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนต้องไปช่วยสิบสามหมูป่าซะละ
กูบอกแล้วกูเจอท่าน้ำมึงลองขุดไปข้าง
<chuckles>
อะไรยังไม่เสร็จ
ล่าง นี่มีอยู่อ่ะข้างล่าง
หวังว่าไม่เจออะไรแปลกๆนะ
ลองขุดลงไปข้างล่าง ไปทำต้นไม้
นี่มีแต่หมาป่าวะ What the fuck
เดี๋ยวได้เจอพี่เดี๋ยวได้เจอแน่นอนพี่พี่ถ้าพี่ขุดลงไปถ้ำน้ำ
โอ้ยตั้งครึ่งตะกร้าไม่เสร็จง่ายหรอก
จริง เฮ้ย
เฮ้ยดอกไม้อะไรครับเอาปะดอกไม้ใครอะ
กูกูปัก
เฮ้ยเจอแล้ว
อ่ะจ๊อบมาไปเอามาจากไหนอะจ๊อบ
เอามาจากรังผึ้ง
เฮ้ยพี่เจอนี่ฟักเฮ้ยทุกคนพี่เจอฟักทองยักษ์ฮัลโหล
ไหนพี่ไหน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 
ไอ ไอหันหน้า มาทางซ้ายของบ้านอ่ะเอาง่ายคือเราหันหน้าไปทางทะเลแล้วก็เลี้ยวขวามาเรื่อยๆเลย เราเลาะชายหาดมา
ผมเดินตาม ตามชื่อพี่ไปอยู่แป๊บนึง
ทอง เราก็ต้องมีไข่กับ
โอเค เฮ้ยเจอ
ถึงจะ
แปลกๆเฮ้ย
ทองได้
เฮ้ยพี่เจอบ้านพี่เจอบ้านทุกคน
บ้านใครพี่บ้าน
เฮ้ย
บ้านใครวะ
เฮ้ยนี่มันเป็นอะไรวะไอแมวแมวที่อยู่ในร้านค้าแบบแมวกวักอะเออ
ไหนพี่
เฮ้ย
อุ้ยทองเต็มเลยมีเพชรให้ด้วย
อย่าไปดูหน่อย ดู ไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อนดูก่อนไอ้เหี้ยหลงทาง
เร็ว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 โอ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหโอ้โหสมุด enchant
เขียนว่าอะไร
เอ่อ
เอ้ย
วะ
เฮ้ย ไอ้น้องบ้าวรอปีด้วย น้องบ้า
มึงลอง
น้อง
เราเลาะชายหาดอ๋อ
เดินตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอพี่บ่าวใส่เลย
เราเลาะชายหาดมาปุ๊บถ้าเจอฟักทองอ่ะ
รอชายหาดเลย
เจอไหมเนี่ย อ่าเลาะชายหาด
พูดไม่เพราะ
ผมมีแผนที่
มา
เลยพูดเพราะอะไม่เพราะ
ผมมีแผนที่ผมไม่หลงเฮ้ยใครตีกูวะ
นี่นี่
เหี้ย
ฉันมีนำชีวิตฉันมีนำ
ตายเลย
นี่เห็นไหมเห็นชื่อพี่มั้งนี่นี่เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่ เจอฟักทองปุ๊บแม่งแม่งหันเข้าไปในป่ามันจะมีแมวกวักตัวใหญ่ๆเลยเว้ยนู่นอ่ะ
ไหนพี่ไหนไหนไหน
เดินเข้าป่า ฉันเจอนก
ไหนฟักทอง
หนึ่ง
เออแล้วทำไมเราเรา
มันเจอแมวแล้ว มันไม่เจอนกอ่ะเจอแมว
ทำไมเราเข้าแล้วเราต้องเดินเข้าป่าวะ
ไม่รู้อ่ะเหงามั้ง
ลงลง
ยังไงตัดฟักทองแล้ว
มีเลยหรือดีด
ได้เบาฟักทองอะแดก
เปลี่ยนยา
แมวกวักอ๋อมันมีนี่นี่ว่าไอ emerald อ่ะใช่ไหมเป็นบล็อกอะบล็อก emerald อ่ะแล้วก็บล็อกทองด้วย เฮ้ยแต่พี่สงสัยว่า
นะผม
สงสัยว่าข้างในตัวแมวไม่มีอะไรวะ
เออว่ะ
ผมเก็บฟักทอง
ไม่มีอะไรสักอย่าง
เก็บฟักทองก่อนพี่ไปหนึ่ง
ลอง โอเค
ครับ
เฮ้ยเอ้าตายได้ไงเอ้า
ได้ เอาแล้วตัวพ่อมันอยู่แถวนี้ใช่ไหม
วางตะกร้าได้ไหมเนี่ย
ใช่เหรอ
เอาแล้วมึง
โอ้โหโอ้โห มาก็เจอกับเจอพ่อเลยพี่โคตรสุด
สลิปปิ้ง
สุดยอดจริง
ตาย
โอเคไปก่อน
ตีกันเลยเนี่ย เรียบร้อย
เอ้ยเจอเอ้ยอย่างน้อยก็เข้ามา เราได้ขนแกะด้วยเออได้ขนแกะด้วย
แกะ
กูจะตายแล้ว
ผมตากผ้าจนผ้าตะกร้าแรกแม่งแห้งแล้วเนี่ย
พอดีหน่อย อืม
<laughs> น่าจะตกลงแข่งไอ้เนี่ยซุปเปอร์เทนผมปากผ้าเป็นครับ
กลับบ้าน เนี่ย
ตากจนตะกร้าแรกแม่งแห้ง
ลงเลยระเบิด
หัวโลนนะ
เฮ้ย command block command
มันไม่
ฮะ
block อะไรอะ command block อะ
ไหน
เอ้าต้นไม้อยู่ดีก็งอกขึ้นมาอะไรกัน
แม่งเอ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวใครตาย ใครตายเนี่ยเอาอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอ้า เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้
เอ้า มันคืออะไรทำไม
อะไร
มีต้นไม้ยักษ์ มันคืออะไร
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่บ้านเหรอ
ไม่ใช่บ้านพี่ผมอยู่เกิดอะจุดแรกเลยที่นั่นอะ งงมากต้นไม้
โอ้เหรอ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไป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 มันน่าจะเป็นต้นต้นไม้ของผึ้งแหละน่าจะเป็นต้นไม้ลูกมั้ง
งอกขึ้นมาได้
ต้นใหญ่ๆหน่อยอะใช่ไหม
เอออยู่ดี
ข้างใน
ข้าง
ๆเออ
รังผึ้ง
ข้างบนมันข้างบนมีของให้นะข้างบนมีของให้ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ข้างในเป็นน้ำผึ้ง โอ้น้ำผึ้งแดกได้
รอบนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ต้องไปหาขวดมาอีกมึง
โอ้คุณเหนื่อย
เดี๋ยวตอนนี้เรากลับบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคถึงบ้านแล้ว
โอ้ย
แล้วก็
กลับ
เออ
เอาศพของใครมา
บ้านไม่ถูก
ศพใครไม่รู้นะครับ
ของผม
มามามาแล้ว
โอ้
กลับบ้านไม่ถูก
บ้านแล้ว
ขณะนี้ผมได้คือแบก
ไปไปนอนตรงนู้น
มานะครับ
เราเลาะชายหาดเราเลาะชายหาดมา
แม่งตรงนี้ก็ตากไม่ได้
เออ
เยี่ยมไปเลย
ผม พี่นนท์บอกช้าไปแล้วผมเข้าป่ามาแล้วมัน
อ่าชิบหาย
ช้า
ให้ให้พี่ให้พี่ดึงไหมให้พี่ดึงไหม
มาดึงเลยพี่
ขนาดนี้กลับบ้านกลับบ้านไม่ถูก พยายามวิ่งไป
อ่าชิบหายแล้วของเต็ม เดี๋ยวดึงแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอเวลาดึงทุกคนเข้ามาในบ้านก่อนนะ
เออ มืดตึ๊บเลย
โอเค ดึง
เนี่ยไม่เพิ่มแสงกันหน่อย
อ่า save save เตียงไว้
กลับ
save เตียงไว้ save เตียงไว้
เฮ้ย
มาบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยหมัดหยงชุน creeper เอาดิเอาดิจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
อ่าเอ้ยหมัดยงชุนเนี่ยพี่ใจเย็น
ไอ้ตายที่ไหน ตายเลยเหรอ
โอ้
กำลังต่อยกับ creeper
เฮ้ย มัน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 ขึ้นว่าอะไรอ่ะ อ๋อ checkpoint เอ้ย save point เออ
อ้าวแล้ว
อืม
ผมมีนั่นนะมีเป็นสิบกว่าก้อนเลยเริ่มไปตายอะ
อ่าพี่เอาของใส่กล่องแล้ว
อะไรสิบก้อน
เรามีขนแกะกันกี่
เหล็กอะพี่ ได้เก็บเหล็กมาไหม
ขี้ในไส้มึงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอสิบก้อน
เก็บเก็บเก็บ เหล็กเหล็กก้อนพี่ไม่เห็นนะพี่เห็นแต่เหล็กเนี่ย เศษเหล็กอะ
ไหนพี่ไหน เศษเหล็กเหรอ
ในกล่องในกล่องใช่ใช่
ตายแล้ว ตายหาแล้วเหล็ก
อ่า คือของเต็มตัวประเด็นน่ะ
เนี่ยได้ทางขึ้นนะ
เดี๋ยวไปกู้
พี่แค่ลงม็อดดาบคาตานะไป
เดี๋ยวไปกู้
โคตรโกงเลย ผมเคยเล่นกับไอ้กล้องอ่ะคือ
อืมโอเค
เดี๋ยวไปกู้ของก่อน
ตายแล้วดาบไม่หายแต่แต่ดาบมันจะ drop มาอีกอัน
ชีวิตฉันมีแต่หมานำชีวิตฉันมีแต่
กู้
ไอ้
โอ
ของมัน
เหี้ย
เคทำทำเตียงก่อน
Good morning teacher how are you today I'm fine let the change
อยู่ดี มาโผล่ข้างๆโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง big creeper สัตว์คอยืดเลย
โอ้
โอ้ย
อะไร
ใจเย็น
ไปก็เก่า
กลับมา
คิปเปอร์
เหมือนกันนะ
ดิคิปเปอร์แปลว่ากระเจียวกระเจียวคิปเปอร์
Big Keeper <chuckles>
คอแม่งยืดเลยอ่ะโคตรใหญ่โคตรใหญ่โคตรยาว
โอ้
แม่งใหญ่มาก
เฮ้ยเพิ่งสังเกตเห็นมาเดียว
มันแหลกจังวะ มันแหลก
ตาดูดู
เหี้ยเนี่ย อืม
หน้าตาดูจริงจัง
อืมแต่ดูจริงจัง
หวังมันคง
โอเค เอองั้นส่วนไอ้บล็อกกระดูกเนี่ยพี่แปรรูปเป็นผงนะ
แปลเป็นรูด
ถ้าตรงนี้มี
เอ้ยแปรรูปได้ไหมเนี่ย
ของกูแตกตรงนี้ เนี่ยกูอยู่ดีก็ตายไม่รู้อ๋อนี่ไงพ่อมันอยู่นี่ก็ว่าอยู่ตายได้ยังไงวะ
โอ้ยเหี้ยมีก๋วยเตี๋ยวด้วยว่ะทุกคน
นะ
แล้วมึงโดนมันตีมึงยังไม่รู้ตัวอีกนะ
นอนดีกว่า
ขุดฟักทอง ไม่รู้
นอนนอนนอน
เออ
นอนนอนดีกว่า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 
อ่านอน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 
คนแก่นี่ก็มี
อ้าว
นอนนอนเข้าบ้านก่อน
มึงนอนแต่มึงไม่หลับมึงจะนอนทำไมวะ
อืม
แล้วนึงพี่มา ตัดคนแก่ไปนึง
นอน
ตัดคนแก่อยู่ไปนึง
โอเคได้ได้ได้
รอก่อน
เชี่ยนี่ทำร้ายสัตว์
อืม
เออยังยัง
นอนนอน
เล็กกับมึงไม่ทำอ่ะ
อุ้ยแถวนี้มันไม่มีมอนเลยเหรอวะไม่มีมอนเกิดเลยเหรอทำไมบ้านเรามันดูแบบปลอดภัยแปลกๆวะ
ท เฮ้ย ตอนนี้จะจะหวัดแล้วล่ะ
ไม่
ถ้าเกิดการการฆ่า
ตกใจทุกอย่างนะ
<laughs> การฆ่าในเกมเป็นบาปเราคงติดนรกนรกสักล้านขุมเลย
เอ้ยเอ้ยกูเจอเนี่ยหลักธรรมะอันหนึ่งมาพระพระเขาบอกว่าการฆ่าคนในเกมหรืออะไรเนี่ยแหละมันเท่ากับบาปแล้วกูเล่นเกม
เออ อืม
คนที่เล่นเกมยิงปืน
เอ้าเอา แล้วพ่อมันอยู่นี่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ตาย
อะไรเนี่ยเรียบร้อยครับผม
ไปแล้ว กู
แตกเขา
นอนดีกว่า
อยู่ไม่ได้
ให้อุ้ย
โอ้โหพี่
เรา
ผมเจอโคตรโคตรพ่อโคตรแม่มอนน่ะชิบหายไปวอดหมดอะ
อืม อืม
หา
เดี๋ยว
เออ
ที่นอนแล้ว
เอา
โอ้ยกูเมื่อย
เดี๋ยวทำฐานไว้นึงนะโอเค
ดึงกลับบ้านจะตายหาเลยพี่
พี่เป็นคนเอาถ่านฮะ
บ้านที
พี่พี่นนท์พี่นนท์เป็นคนเอาถ่าน
เออพี่เป็นคนเอาถ่าน
ผม
โอ้โหเหี้ยเลย
ไอ้พวกไม่เอาถ่านก็นอนไป
โคตรเหี้ยเลยเอาเอาเอากระถ่าน
ดึงกลับบ้านอีก
แบบ
แล้วไม่มีที่ไหนปลอดภัย
เดี๋ยวปักทอสรอบบ้านก่อนการมอนมา
เรียกได้เสียเลยทอสไม่ใช่
โอ้ เป็นทอส
เฮ้ย
ท็อปแต่เป็นทอส
ที่ฉีดแรงสาบโอ้ย skeleton ยักษ์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วมึง
อย่า
Feel the sun
โดนัท
บอกนะลงมอดไทยแลนด์ไปด้วยใช่ป่ะ
หน่อยไหม Feel Feel the sun หน่อยไหม
ลงมอดไทยแลนด์ไปด้วยเหรอ
เฮ้ยโดนัทเสียบ
กูโดนแล้วจะตายแหล่ไม่ตายแหล่
อุ้ย อุ้ย นมตาคลิป
โอ้โห โอ้พี่
นมตา
ตายของตกตายของตกนะเว้ยระวังนะ
พี่ผม ตายพี่ผม หิวตาย
เอ้ยซูซูชิ
หิวตาย
เฮ้ยป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืนทำงาน
เฮ้ยเบียร์เบียร์ต้องใช้น้ำแล้วก็สีเหลืองอ้าวใช้สีสีแล้วก็น้ำตาลนะแล้วก็ใช้ขวด
โอ้โห
ไอ้กลั่นหรือเปล่า
โอ้โหหิวเฮ้ยผมเจอเจอบ้านแล้วผมเจอบ้าน
เป็นแล้วไม่เห็น
เฮ้ย
แล้วเจอบ้านแล้ว
เฮ้ย
ตายแล้วบ้านเฮ้ย
มี
เร็วเร็วเร็วป้อมปืนทำงานอยู่
เห็ดทอง ไม่ได้อะไร
หิวตายพี่ผมจะหิวตาย
ที่มัน
อาบน้ำเลย
ผมจะหิวตาย
เหมือนกันอะ
หิวตาย
นอนกันดีกว่ามาเอาให้เช้าเลย
เอาแล้วใครอุดรูเฮ้ย
ชิบหายแล้ว
นอน
กูตาย
ไปนะเร็วเร็วอุดอุดด้วย
นอน
อยู่วะ
อุดด้วย
ใช่ใช่
นอนนอนนอนเอาตายกูตาย
ก็ลวก ลวกแล้วก็เทน้ำออกโอ้โห
ตายพี่ผมตายแน่
นอนเลยนอนเลยทนไปก่อน
โอ้ย
ไม่เป็นไรเอาผ้าซับเอา
โอเคมา
เออ
เอ้ย
ตี
โอ้ย
โทษทีพี่
ผมวิธีเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีผมวิธีตายเลยผมตายเลยตีตีผมวิธีเลย
ก็เยี่ยวหนู
ตีผมเลยตีกูหน่อยดิจ๊อบ
ฮะ
ตีกูหน่อยกูตายเลย
โอ้ยของของของฟรี <laughs> ของฟรี
ไม่เก็บกล่องวะ
ปรับปรับ
ไอ้ก็กูอ่ะกว่าจะรอดมาได้ของมันเยอะ
โอ้โหของมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โห pickaxe อะไรเต็มตัวเลย
แบกอะไรเนี่ยโอ้โห
เต็มตัวเลยครับพี่
ฟักทอง
เป็นเป็นเป็นเชฟก่อน
ไม่ได้ อืมกล่องไม่พอ รับกล่องหน่อย
ไว้ จะไปดูพืชพันธุ์ยังไง creeper มีทั้งสเกล
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เขียวลงเหมืองกันดีกว่าวันไหนก็ว่างแล้ว
กูควรที่จะครับกล่องครับกล่องครับแบบกล่องไอ้จิ๊บ
เออชีวิต
เอาแล้วหม้อเล็กไปหน่อยหมด
แต่เราแต่เราไม่ เราไม่มีอาหารเลยอะ เดี๋ยวไปดูข้าวก่อน เดี๋ยวปลูกข้าวด้วย
เออ
ฮะ
มันแหลกหอยวะเนี่ย
ชีวิตติดเหมือง
เออ
กูว่าจ็อบมันมี
ไม่ได้ ยายบ่นทำแบบเนี้ยโดนบ่น
มันมีถ้
อะไรวะเนี่ย
ทุกครั้ง
อันนี้ว่างใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ พ่อก็บ่น
<laughs>
ำสองสามกล่องอะพี่กล่องไม่
อ่า
กล่องไม่พอ
อ่าเต็มที่อ่าเต็มที่เต็มที่
เออ อ่า ปึ๊บ ตายคาน้ำแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเหมืองถ้ำมาเหมืองถ้ำมาถ้ำน้ำไปไป
ทำ
โอ้เย็ดเค
วัด
เฮ้ยมัน แหลกส้นติงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ทะเลโอ้โห โอ้โห
มีเหรอ
ถ้า
แม่งไม่
ก็หน่วงวัดปกติแล้วพี่ผมว่า
ครับ ยังมีอีก
อะไรวะ
แล้ว
เหรอถ้
มันเป็นที่เครื่องพี่มั้งเดี๋ยวเอาผงกระดูกก่อนคือจำได้ว่ามีผงกระดูกอยู่ในกล่องโอเค
ำข้างล่างนี้
แล้ว
ฆ่า
เป็นต้นไม้
ก็ไปใส่ข้าว
ฆ่าฉัน
อะไรนะ
ดีกว่าเนี่ย
เฮ้ยรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
อ้าว
เออ
จ๊อบมีข้างล่างมีถ้ำไม้กูว่าแล้ว ข้างล่างมีถ้ำ
เกิดอะไรขึ้น
นี่ไงกูบอกแล้วข้างล่างมีถ้ำจริงด้วย
โอเค
ไอ้เหี้ยถ้ำต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวปลูกข้าวก่อน
ต้องเปิด
โอ้เราทำโคตรใหญ่เลยบอลโคตรเยอะ
หนึ่งสอง สามโอเค
ไม่น่ามาเลย
สู้ๆว่าเป็นกำลังใจให้
เออ
ใหญ่เท่าไหร่วะเท่าแขนเหรอ
มันเป็นมันเป็นเออเท่าแขน
เท่าขาคนอะ
<laughs>
ฉันไม่ใช่เชื่อวิเศษจะมาลากรถเธอ
อุ้ยอะไรครับเนี่ยมาปลูกข้าวต่อ
มันหายไป จ๊อบลงมาดิจ๊อบมาลง
อ่า
ปากไปลงมาลงมา
ไม่
ไป
ไม่เอา กลัว กลัวหลงทาง
อืม
เชียร์กูปลอด
ผมกลัว
ปลอดภัยมีมีโกโก้
อ้าว ถ้าถ้าเกิด
เนี่ยมีโกโก้
เข้ากลางคันไปเลย
โอเคได้ข้าว
ผมก็ ไปหันหน้าจอเลยไม่ได้ไม่งั้นไม่คืนสภาพ
อุ้ยเสียงเหี้ยอะไรในน้ำวะเนี่ยอย่านะมึง
โอ้ปลา ปลาหลายสายพันธุ์มาก
กูยิ่งกลัวอยู่
กลัวหมดแล้วเนี่ยกลัวทุกอย่างแล้วนะแกพี่มาแล้วกลัวหมดแล้วกลัวทุกอย่าง
ผมกลัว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 แล้วครับกลัวแล้ว
กลัว แต่ยังยังน่ากลัวน้อยกว่าเขาไม่รักอีก
อืม
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย เล่นได้ไงเนี่ย
เล่นทั้งวันเลย
แหลกแหลกนะไม่รู้เว้ย แหลกรู้สึกแหลก
มุกแบบนี้เล่นได้ทั้งวันเลยอ่ะ
เออ
แหม
โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมพี่แหละพี่ปรับระยะการมองเห็นไกลนี่หว่า
เฮ้ย เต้ยเต้ยเก็บเด็กก่อนเก็บเด็ก
เลยโทษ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 
เก็บเลยเก็บเลยสั่งเก็บ
ต้องทำ
ก็สั่งเก็บแล้วเก็บเลย
ดูซิว่า
เออเก็บเด็กดิเก็บเด็กดิชักมือ
เราทำอะไรได้บ้าง
ไม่ไม่มีเก็บเสียงไม่มีเก็บเสียง
ฮะ มึงก็
เดี๋ยวคนรู้
มึงก็ยิงเข้าปากมึงอมแล้วมึงก็พ่นใส่ดิเออสามร้อยไอคิว
เอ้ยทุกคนพี่สามารถทำแซนด์วิชได้ว่ะ
อ๋ออย่างนั้นทำ
อืมแซนด์วิชเหรอ
เชี่ยแต่แม่งขาดขาดผักอะดิ ขาดพวกผลไม้อะ
ไม่
เออเราจะหา
หาผักผลไม้ หาจากไหน
ป้อมปืนยิงที่อะไรวะ ช่างแม่งและแดกสดๆนี่แหละขนมปัง
อย่าทำอย่าทำ
หิว เชี่ยแม่งแบบเล่นเล่นโหมด
อย่าทำ
hard แบบเฮียอะไรแบบก็อยู่ยากชิบหายเลย อาหารก็น้อยน้อย
ผัก แม่งตีแรงชิบหายนะผมไปไปที่แมว
มี
ปัจจัยแมว
ไม่รู้ตอนนี้หิว
ก็จะลงไปต้มมาม่าอยู่
ปลูกเบอร์รี่ไว้ครับท่านผู้ชม เพราะว่า
ตอนนี้
อาหารขาดแคลนนะครับเพราะว่าสัตว์แถวนี้ที่บ้านเรามันไม่ค่อยมีให้ล่านะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่นนท์เห็ดทองคำ ปลดล็อกเห็ดทองคำ
เนาะ เฮ้ยอะไรอะ
อะไร
เฮ้ยเห็ดมาริโอเหรอเห็ดทองคำอ่ะให้ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไหน ไหน ไหนจ๊อบไหนไหนวะ
เฮ้ยเชี่ย
ไหนเฮบริ
ทองคำ
มันทำอะไรได้วะเห็ดทองคำอ่ะเห็ดทองคำอ่ะ
ไหนวะ
ไอแอปเปิลทอง
โอ้ยสามารถทำซุปทองคำได้ทำซุปเห็ด
ไหนพี่ไหน
เฮ้ย
ทองคำได้เชี่ย
ทานเห็ดไอ
กินแล้วมัน buff อะไรวะกินแล้วมัน buff อะไรไหมลองดูดิ
ไหนวะ
อุ้ย buff ไอ้ buff ตีแรงแล้วก็
อะไร
buff เกราะให้ buff เกราะให้สองนาทีแล้วก็
เฮ้ย
buff ตีแรงหนึ่งนาทีเช็ดขี้
คุ้มคุ้มคุ้มเฮ้ยซอมบี้อยู่ไหนวะเฮ้ยมาดิเฮ้ย
อุ้ย เอาว่า
ของเยอะดิ
เฮ้ยตัวที่มันทำร้าย
ไปเราเรา ลงเหมืองปะ ไหนที่ไอ้ creeper คอยาวๆอ่ะอ่ะอยู่ไหนวะฮะ
กาแฟ
ยืดเดิม
ตามมาเดี๋ยว ตามมาตามมาเดี๋ยวผมพา
ไอ้คอยืด
โคตรยากเลยนะถ้าพี่ลงมอดไทเลนพวก
ผมพาไปดู
มอนไทเลนเข้าไป